รถด่วน 86 ก็วิ่งผ่านสถานีโพรงมะเดื่อนะครับ ซึ่งดูเหมือนว่าจะมีการใช้งานอาคารสถานีใหม่ ซึ่งสร้างในโครงการทางคู่แล้วนะครับ โดยเป็นสถานีแรก ในช่วงสัญญาที่หนึ่งนะครับนครปฐมถึงหนองปลาไหล ที่ได้ใช้งาน อาคารสถานีใหม่นะครับ เนื่องจากสถานีเก่านะครับ จะขวางแนวการก่อสร้างเป็นแนวทางเลยนะครับ จะต้องรื้อออก เลยต้องรีบไปใช้งานอาคารสถานีใหม่ด้วยฮะ แล้วเมื่อกี้ก็จะเห็นรถดีๆห้าหนึ่งนะครับ บรรทุกหินโรยทางเตรียมไว้ไปโรยทางต่อแล้ว ก็ถือว่าทางคู่ก็มีความคืบหน้าให้ดูอยู่เรื่อยๆนะครับ